สำหรับ motion step diagram นะครับ ก็จะมีขั้นตอนและวิธีการเขียนดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมี sequence control ก่อนเลยนะครับ ซึ่ง sequence control ที่ผมจะใช้ยกตัวอย่างนั้นนะครับ จะเป็น sequence นี้ครับ คือ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ บวก หนึ่งจุดศูนย์ ลบ สองจุดศูนย์ บวก แล้วก็ สองจุดศูนย์ ลบ อันนี้เป็น sequence ที่ผมจะใช้เป็นตัวอย่างนะครับ และข้อมูลต่างๆของการเขียนนะครับ ก็จะมีข้อมูลที่จะต้องเข้าใจดังต่อไปนี้ครับ การเขียน motion นั้นนะครับ ถ้าให้เรียกง่ายๆเลยก็คือเป็นการเขียนเส้นกราฟนั่นเองนะครับ ซึ่งเส้นกราฟดังกล่าวที่ผมพูดถึงนั้นจะมีอยู่สามแบบ แบบแรกครับ เป็นเส้นที่เป็นแนวระนาบครับ เส้นตรงนิ่งๆ แบบนี้ เส้นตรงเราจะใช้แสดงถึงการทำงานของก้านสูบว่า ก้านสูบไม่ทำงานนะครับ กราฟของเราหรือเส้นของเราก็จะเป็นเส้นตรงๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเป็นการแสดงการทำงานในส่วนของก้านสูบเกิดการเคลื่อนที่ออก เราจะใช้เส้นนะครับ เส้นกราฟ เส้น motion ที่เราจะเขียนกันนะครับ เป็นเส้นทะแยงขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นเส้นทะแยงขึ้นไป อันนี้เราจะแสดงถึงการทำงานเคลื่อนที่ออกของกระบอกสูบหรือก้านสูบนะครับ เราแทนด้วยสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนะครับ บวกก็คือก้านสูบออก การที่ลูกสูบเคลื่อนที่เข้านะครับ หรือเคลื่อนที่กลับเราจะแทนเส้นกราฟนะครับ ที่เราจะเขียน motion ตรงนี้นะครับ เราจะเขียนเส้นทะแยงลงมาแบบนี้นะครับ เราจะใช้แทนว่าก้านสูบเคลื่อนที่เข้า และอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ข้อมูลในส่วนของเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนี่ยที่ผมใช้ตรงนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนในการสั่งงานนะครับ สั่งงานในส่วนของเราเรียกว่าคล้ายๆกับ logic gate นะครับ ก็คือศูนย์ไม่ทำงานหนึ่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งศูนย์นะครับ แปลว่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือจะยังไม่ทำงานนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเริ่มต้นของการทำงานแล้วนะครับ ซึ่งศูนย์นั้นผมจะให้เทียบกับเครื่องหมายบวก ส่วนหนึ่งนะครับผมจะให้เทียบกับเครื่องหมายลบ นะครับมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราจะมีตารางในการเขียน motion อยู่แบบนี้นะครับตอนนี้เราจะเขียนเป็น motion ของสองกระบอกสูบนะครับก็จะมี แถวยาวๆแบบนี้สองแถว นะครับแล้วก็แถวบนเป็นแถวของกระบอกสูบหนึ่งนะครับ แถวด้านล่างแถวที่สองตัวนี้จะเป็นแถวของกระบอกสูบสอง นะครับส่วน แนวตั้งนะครับที่เป็นแถวแนวตั้งแบบนี้นะครับก็จะมีอยู่จำนวนจำนวนทั้งหมดห้าช่อง แต่ถ้าเรามีสามกระบอกสูบเราก็จะเพิ่มแถวขึ้นมาเป็นสามแถวแล้วก็เพิ่มจำนวนช่องที่เป็นแนวตั้งอีกสองช่องนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้เป็นสองกระบอกสูบนะครับ เริ่มต้นการเขียน motion นะครับ ให้เราเทียบ Sequence Control ที่เราใช้นะครับ Sequence Control นะครับ step ที่หนึ่งของ Sequence คือ step ของสูบหนึ่งทำงาน นั่นแสดงว่า เส้น motion ที่เราจะเขียนกันนะครับเราจะเริ่ม ลากเส้นนะครับในแถวของสูบหนึ่งก็คือแถวนี้กันนะครับ โดยการเริ่มต้นการลากเส้นนั้นเราจะลากเส้นที่เส้นศูนย์หรือหนึ่งวิธีการนะครับให้เราเทียบเครื่องหมาย นะครับสูบหนึ่งทำงานทำงานยังไงก็คือเครื่องหมายบวกนะครับเครื่องหมายบวกก็คือลูกสูบมันออกแสดงว่าก่อนที่ลูกสูบมันจะออกนะครับลูกสูบจะต้องอยู่ในตำแหน่งเข้าสุดก็คือตำแหน่งที่ยังไม่ทำงาน นะครับก็คือเทียบจากตรงนี้เลยครับเครื่องหมายบวกเนี่ยเราจะเริ่มต้นลากเส้นที่ศูนย์ นะครับก็คือเส้นนี้ นะครับอ่าช่วงนี้เราลากยาวๆไปก่อนเลยหนึ่งเส้นยาวๆก่อน นะครับเพราะว่าผมกำหนดให้ ช่องนี้นะครับบล็อกเนี้ยนะครับเป็นบล็อกของช่วงของการเริ่มต้นการสั่งงานก็จะเป็นช่วงของการเริ่มต้นสตาร์ท นะครับก็เดี๋ยวเราลากเป็นเส้นตรงๆไว้ก่อนเลยอย่างนี้นะครับสูบหนึ่งเคลื่อนที่ออกดังนั้นเส้นกราฟที่ระบุว่าลูกสูบหนึ่งเคลื่อนที่ออกกราฟจะเป็นการทะแยงขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็จะลากทะแยงขึ้นแบบนี้เลยครับลากตรงๆเลยนะครับอันนี้ผมอาจจะ ลากเส้นไม่ตรงนะครับเดี๋ยวลากใหม่นะครับเอาตรงๆลากขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ ทะแยงขึ้นนี่ก็คือสูบหนึ่งออก step ที่หนึ่งผ่านนะครับ step ที่สอง ก็คือสูบหนึ่งทำงานครับ สูบหนึ่งทำงานแสดงว่ายังอยู่ที่สูบหนึ่งนะครับเราจะลากต่อเลย สูบหนึ่งทำงานโดยการเคลื่อนที่ลบนะครับก็คือเคลื่อนที่เข้ากราฟจะเป็นการทะแยงลงนะครับก็คือเราลากต่อเลยครับ เส้นทะแยงลงก็คือหนึ่งลบเส้นทะแยงลง จบ step ที่สอง step ที่สามเป็น step ของสูบสองแล้วครับเปลี่ยนช่องแล้วนะครับเมื่อกี้เป็นช่องของ step ล่าสุดเมื่อกี้ก็คือยังอยู่ในส่วนของสูบหนึ่งเนาะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสูบสองแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาลากเส้นในแถวด้านล่างครับ สูบสองทำงานยังไงนะครับเพื่อที่เราจะเลือก เส้นในการขีดว่าเราจะเริ่มต้นที่ศูนย์หรือหนึ่งนะครับดูเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าเครื่องหมายบวกเนี่ยเทียบกับตรงนี้นะครับเราจะเริ่มต้น ลากเส้นที่เส้นศูนย์นะครับ เราจะเริ่มต้นจากจากตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่สองจะทำงานนะครับก่อนหน้านี้ที่หนึ่งทำงานก็คือเคลื่อนที่เข้าเนี่ยหนึ่งเข้าอยู่ตำแหน่งนี้นะครับดังนั้นช่วงเนี้ย เราลากเส้นมายาวๆก่อน นั่นหมายความว่าอะไร นะครับมันหมายความว่าช่วงที่หนึ่งออกและหนึ่งกลับก็คือสูบหนึ่งเคลื่อนที่ออกสูบหนึ่งเคลื่อนที่เข้าอ่ะ ในระหว่างนั้นสูบสองจะยังไม่ทำงานครับมันก็จะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ไปก่อนก็คือสูบสองไม่ขยับนั่นเองนะครับ อ่ะตาม step ที่สามนะครับสูบสองออกก็จะเป็นเส้นทะแยงขึ้นไป ในขณะที่สูบสองออกนะครับสูบหนึ่งจะยังไม่ทำงานนะครับดังนั้นช่วงเนี้ย เส้นของสูบหนึ่งจะเป็นเส้นตรงไปก่อนนะครับก็คือกระบอกสูบหนึ่งจะยังไม่ทำงาน ถัดมาครับ step ที่สี่ step ที่สี่เป็น step การทำงานของสูบสองเหมือนเดิมแสดงว่าเราเราลากที่สองเหมือนเดิมนะครับก็คือสองออกแล้วแล้วสองก็กลับเลย ขณะที่สองเคลื่อนที่อยู่นั้นนะครับสูบหนึ่งก็ยังไม่ทำงานเหมือนกันครับสูบหนึ่งก็จะเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้ นะครับอ่ะมาดูตัวอย่างที่สองครับ เดี๋ยวใช้อีกหนึ่ง sequence นะครับในการเขียน สักครู่นะครับ ขอลบข้อมูลเก่าตรงนี้ออกก่อน นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างอันที่สอง จะใช้ sequence นี้ครับเอาเป็นสูบสองทำงานก่อนบ้างนะครับ สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ลบก่อนเลย หนึ่งจุดศูนย์ บวก หนึ่งจุดศูนย์ ลบ สองจุดศูนย์ บวก นะครับอาจจะใช้ sequence นี้นะครับเมื่อกี้ข้อมูลที่ ที่ผมบอกนะครับอย่าลืมนะครับเส้นประก็คือ ลูกสูบหรือก้านสูบไม่ทำงาน นะครับหรือก้านสูบไม่ทำงาน แต่ถ้า ก้านสูบเคลื่อนที่ออกเราจะใช้กราฟก็คือเป็นเส้นทะแยงขึ้นไปแบบนี้ นะครับก็คือก้านสูบออกแต่ถ้าเป็นก้านสูบเข้าเราจะใช้กราฟที่เป็นเส้นทะแยงลงอย่างนี้นะครับ ส่วนข้อมูลในเรื่องของเส้นหนึ่งหรือศูนย์ที่เราจะเริ่มต้นในการลากเส้นนะครับให้เทียบข้อมูลแบบนี้ครับ ถ้าเป็นศูนย์ให้เทียบกับเครื่องหมายบวก ถ้าเป็นหนึ่งให้เทียบกับเครื่องหมายลบ นะครับอ่ะตัวอย่างครับ step แรกของ sequence นี้ครับคือ step ของสูบสองทำงานครับนั่นแสดงว่าเราจะลากกราฟที่ ช่องของสูบสองช่องนี้นะครับเราจะเริ่มลากที่เส้นศูนย์หรือหนึ่งนะครับให้ดูเครื่องหมายนะครับสองลบอ่าลบเทียบกับข้อมูลด้านล่างนะครับลบเราจะเริ่มต้นลากเส้นที่เส้นหนึ่งครับลากมาก่อนครับช่วงนี้เป็นช่วงของเริ่มต้นสตาร์ทช่วงนี้นะครับ สองลบก็คือ เส้นทะแยงลงมาอย่างนี้นะครับตามนี้เลย ได้แล้ว step ที่หนึ่ง step ที่สองครับเป็น step ของสูบหนึ่งครับคราวนี้เราต้องไป ลากเส้นด้านบนแล้วนะครับตรงนี้เราจะยุติไว้ตรงนี้ก่อน นะครับสูบหนึ่งนะครับเราจะลากที่เส้นศูนย์หรือหนึ่งอ่ะไปดู step นี้ที่เรากำลังจะลากเส้น motion นะครับ สูบหนึ่งเครื่องหมายบวกครับเทียบเครื่องหมายบวกเราจะเริ่มต้นลากที่เส้นศูนย์ ก่อนหน้านี้สองทำงานสิ้นสุดที่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราลากเป็นเส้นยาวๆก่อน แบบนี้นะครับ หนึ่งบวกก็คือกราฟจะทะแยงขึ้นนะเราก็วาดทะแยงขึ้นไป ได้แล้ว step ที่สอง ช่วงที่หนึ่งทำงานสองยังไม่ทำงานนะครับก็เป็นเส้นตรงไปก่อนแบบนี้ step ที่สามเป็น step สูบหนึ่งครับทำงานแสดงว่าสูบหนึ่งทำงานต่อเนื่องครับกราฟต่อเนื่องเลย หนึ่งออกและหนึ่งกลับเลย ช่วงที่หนึ่งกลับสูบสองก็ยังไม่ทำงานเหมือนกันครับก็เป็นเส้นตรงๆไปก่อน แบบนี้นะครับและ step สุดท้ายครับเป็น step ที่สี่ก็คือสูบสองคราวนี้เราจะมาลากเส้นที่สูบสองแล้วนะครับสูบสองบวกครับ ก็คือทะแยงขึ้นไป สูบหนึ่งนะครับไม่ทำงานครับขณะที่สองบวกอยู่นั้นสูบหนึ่งไม่ทำงาน ก็จะเป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้ นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่สองนะครับสรุปนะครับในการเขียน motion step diagram นะครับก็จะมีวิธีการเขียนนะครับประมาณนี้นะครับ